สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand ในคลิปที่สองของวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ย้ำอีกทีวันที่เท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ด เนาะ สิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับ อี พี แรกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ก็มีหลายใบติวข้อสอบที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตามกันด้วยแล้วกันนะคะ แอดใต้ฟ้า เอฟ ซี คุณปีสุข หรือว่าจะเป็นในส่วนของมาตัวค่าก็ตามนะ เป็นแนวทางที่แอดมินคัด แล้วก็แบบว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะก่อนจะรับชมใน อี พี นี้เหมือนเดิมเลยนะคำเตือนค่ะ วิดีโอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ หลายท่านบอกว่าไม่ใหญ่เกินหน้าแอดมินแล้วนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านบอกว่าแอดมินใส่แต่เสื้อสีดำเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าใส่เสื้อสีดำแล้วเวลาเราตัด background ด้านหลังนะคะ มันจะค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใส่กับภาพพื้นหลังอื่นๆ มันจะเด่นนะคะ แต่ว่าแอดมินยังไม่เคยลองเสื้อสีอื่น เดี๋ยวนะแนะนำมาเดี๋ยวแอดมินจะจัดให้และกันสำหรับเสื้อสีอื่นๆนะคะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะก็ตามคำเรียกร้องเลยนะ บอกว่าจะมานะคะคำนวณสูตร สิบ หน่วยนะคะ บนฟ้าให้นะคะ ว่ารอบนี้จะได้ตัวไหนเพราะว่าเข้าดีเหลือเกินนะ รอบที่แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะนะรอบที่แล้วก็ได้หกนะในรูปแบบของเอ่อเที่ยวเหนือนะคะที่ หก เอ็กซ์ แล้วก็มาจริงๆนะคะที่ หกเจ็ด นั่นเองรอบนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ รวมถึงอาจารย์สอนด้วยนะคะ รอบที่แล้วก็ผ่านในส่วนของผู้ช่วยที่ให้มาที่ หก นะก็ถือว่าผ่านเข้าสู่นะเที่ยวเหนือ หกเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมหลายๆใบติวถ้ามีเวลาเหลือในท้ายคลิปนะคะต้องบอกว่ารอบหนึ่งกันยายนเนี่ยแอดมินได้ตัวเลขชุด สาม ตัวนะคะที่จะไปเที่ยวเหนือแล้วนะ ได้เร็วผิดปกติจริงๆนะคะ ได้เร็วแอดมินจะลงเร็วให้นะคะ ค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เราทราบแล้วว่าเราควรจะมองแนวทางไหนทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะจับตามอง Big Bear Thailand ไว้ดีๆนะ ไม่แน่แอดมินอาจจะทำสถิติเจาะสามตัวตรงก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนเดิมกดติดตามกันไว้นะ และที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ หลายท่านแสดงความคิดเห็นมาอยู่จังหวัดนครนายกนะ อยู่กาฬสินธุ์นะ อยู่ร้อยเอ็ดนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับ เอฟ ซี ทุกพื้นที่ในประเทศนะคะ มาเริ่มต้นกันที่นะคะ ในส่วนของการคำนวณนะคะ สูตรนะคะที่บอกว่านะสิบบนนะเข้าดีเหลือเกินนะ รอบนี้จะผ่านต่อหรือเปล่านะคะะมาดูกันนะคะ ก็อย่างที่แอดมินเคย สอนนะอ่ะใช้คำว่าแนะนำแล้วกันนะแนะนำไปว่านะคะคำนวณแบบไหนอย่างไรนะคือเราจะต้องมีผลนะคะของรอบที่แล้วนะผลสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างของรอบที่ผ่านมานะคะอ่ะมาดูกันรอบที่แล้วนะคะก็คือเมื่อวานนี้ผลนะคะแปด หก เจ็ดแล้วก็สอง แปดนะคะเอาตัวเลขเนี่ยแหละค่ะมานะคะอ่ะเอามายังไงนะคะก็คือเอานะอ่าแปด หก เจ็ดนะคะก็คือชุดสามตัวบนฟ้านะคะผลเมื่อวานนี้มานะคะคูณด้วยนะเลขคูณสามคูณเก้าแล้วก็คูณสองนะคะหลักร้อยนะคูณสามหลักสิบบนนะคะคูณเก้านะคะและนะคะในส่วนของหลักหน่วยบนคูณสองนะคะก็จะได้ตามนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินขึ้นภาพให้นะคะอ่ะเอาแปดนะคะมานะคะ ตามนี้เลยนะคะแปดคูณนะคะสามเท่ากับยี่สิบสี่นะคะเก็บผลยี่สิบสี่ไว้นะคะเอาหกมาคูณเก้านะคะเก้า หก ห้าสิบสี่นะคะแล้วก็เอาเจ็ดมาคูณสองนะคะก็จะได้สิบสี่นะคะหลังจากนั้นนะคะในส่วนของผลล่างรอบที่แล้วนะคะเอาหลักสิบนะคะก็คือเลขสองนะคะ เอาหลักสิบมาคูณหนึ่งนะคะก็เอาสองมาคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับสองนะคะแล้วมาบวกค่าคงที่ค่าคงที่เนี่ยจะต้องบวกทุกครั้งอย่าลืมนะคะค่าคงที่คือสี่นั่นเองค่ะก็นำตัวเลขทั้งหมดนะที่ได้จากการคูณนะคะอ่าแล้วก็มาบวกสี่มันจะได้เป็นนะคะตามนี้เลยเนาะก็คือนะคะ ยี่สิบสี่บวกห้าสิบสี่บวกสิบสี่บวกสองและบวกค่าคงที่สี่เท่ากับเก้าสิบแปดนั่นเองนะคะเก้าสิบแปดเวลาดูเวลานำมาใช้จะต้องใช้ตัวสุดท้ายนะก็คือหลักสุดท้ายหลักหน่วยก็คือเลขแปดนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นรอบนี้สิบบนฟ้านะคะได้ที่เลขแปดนั่นเองหรือว่ารูปแบบนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด นะคะเที่ยวเหนืออย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่องใต้นะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด หานะคะหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเด็ดๆมาใส่ท่านผู้ชมก็จะได้ชุดสามตัวที่น่าสนใจนะคะไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายนะคะอ้าวก็ตามนี้เลยนะคะท่านใดที่แบบว่าฟังแล้วยังงงๆอยู่ว่าแอดมินทำยังไงเอาอะไรมาคูณเอาอะไรมาบวกนะสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอคลิปย้อนหลังได้นะคะแอดมินลงนะวิธีการคำนวณให้ไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะพูดแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะลึกนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ยากนะอย่างที่บอกนะนะคะอ่ะได้แปดไปแล้วท่านผู้ชมนะคะก็ต้องบอกว่านะคะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจไม่น้อยแต่ถ้าท่านใดจำได้ ในรอบที่ผ่านมาแอดมินบอกแล้วว่าสูตรนี้อาจจะเป็นสูตรที่แอดใต้ฟ้าใช้หรือไม่อย่างไรต้องบอกว่าผิดคาดเพราะว่ารอบนี้แอดใต้ฟ้าได้นำเสนอไปใน อี พี ที่หนึ่ง หนึ่งแล้วนะคะอ่ะ อี พี ที่หนึ่งทบทวนกันอีกนิดนึงละกันแอดใต้ฟ้ารอบที่แล้วผ่านเพราะว่าชุดเลขเด่นหกนะคะแล้วก็ให้หก เจ็ดมาก็ถือว่าขึ้นเหนืออย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เข้าต่อเนื่องรอบนี้หนึ่งกันยายนนะคะให้เจ็ดมานะคะมีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด เก้าตามภาพนะจะเห็นว่า เลขเจ็ดของแอดใต้ฟ้ารอบนี้จะไม่ตรงกับสูตรสิบบนฟ้าของเราที่ได้เลขแปดนะคะนะไม่ตรงกันแต่ถ้าเจาะลึกในส่วนของแอดใต้ฟ้าในชุดสองตัวจะเห็นว่ามีเลขเจ็ดแปดอยู่นะคะท่านผู้ชมมีเลขที่ติดแปดอยู่หนึ่งชุดก็คือเลขเจ็ดแปดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคืออันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแอดมินมองว่ารอบนี้ถ้าแอดใต้ฟ้ามาถ้ามาบนฟ้านะคะโอกาสที่จะมาตัวกลับรอบนี้นะอย่าลืมกันตัวกลับไว้ด้วยเพราะว่าสูตรสิบบนเราได้แปดนะคะและมาประกบกับแอดใต้ฟ้าที่เป็นเลขเจ็ดนะคะแอดมินมองว่าโอกาสที่จะมาในรูปแบบของ แปดเจ็ด มีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะก็ขอให้ภาวนาว่าแอดใต้ฟ้ารอบนี้ยังคงเข้าต่อนะคะและก็สูตรของเรานะเป็นสูตรที่แบ่งปันกันมานะคะก็นะขอให้เข้าต่อมันจะได้รูปแบบบนที่ x แปด เจ็ด นั่นเองนะคะ x แปด เจ็ด เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ x ตัวเดียวก็คือหลักร้อยที่เราจะหามาใส่นะคะรอบนี้แอดมินก็ได้นะคะหลักร้อยที่น่าสนใจนะ มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหนอย่างไรสำหรับหลักร้อยเด็ดๆนะคะหามาใส่นะคะอ่ะ ทิ้งไว้เป็นการบ้านแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่ง อี พี ที่สองเท่านั้นถ้าให้ไปหมดแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ติดตามนะเพราะฉะนั้นฝากนะคะฝากติดตามเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวแอดมินลงให้เรื่อยๆนะคะ อ่ะสรุปแล้วนะคะก็ตามนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับท่านใดที่ รอหลักสิบแม่นๆเด็ดๆนะจัดไปเลขแปดนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบอย่างที่บอกนะก็คือ แปด เอ็กซ์ สำหรับรอบสอบบนฟ้าในรอบนี้นะคะ อ่ะนะคะก็ต้องบอกว่า ใน อี พี ที่หนึ่งแอดมินนำเสนอนะคะคุณปีสุขไปคุณปีสุขก็เป็นตัวเลขเด่นที่มาบนทุกรอบและยังไม่ ยังไม่หลุดเลยสอบผ่านตลอดเลยรอบที่แล้วก็ให้เจ็ดก็ถือว่าเจ็ดมาที่หลักหน่วยบนนะคะรอบนี้ นะคะคุณปีสุขให้เก้ามานะคุณปีสุขให้เลขเก้ามานะคะท่านผู้ชมนะอ่ะมันก็จะได้อยู่สามตัวแล้วแอดใต้ฟ้าเจ็ดสูตรสิบบนแปดนะคะในส่วนของคุณปีสุขให้เก้าแต่ว่าคุณปีสุขเนี่ยแอดไม่แน่เหมือนกันว่ารอบนี้จะขึ้นบนหรือลงล่างเพราะว่าถ้าดูสถิติแล้วมีโอกาสไปได้ทั้งบนและก็ล่างก็เก็บข้อมูลไปก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ายังคงจะต้องรอเด่นบนอีกหลายๆใบติวอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะตามนี้เลยเนาะอย่าเพิ่งใจร้อนแต่ว่าเราก็พยายาม จับชุดจับคู่จับแนวทางเด็ดๆมาวิเคราะห์เดี๋ยวมันจะได้ตัวเลขที่ลงตัวที่สุดนะคะ อ้าวนะคะเวลาไม่ทันและพูดไปก็แบบนานมากเก้านาทีแล้วต้องขออภัยด้วยพูดเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าพูดเยอะเนี่ยก็คืออยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจเพราะว่ามีหลายท่านที่แบบว่าอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจจะต้องพูดละเอียดหน่อยนะคะอ่ะในคลิปต่อไปปักหลักสิบมาแล้วทั้งชุด original แล้วก็ชุดที่มีสองตัวนะคะแล้วก็ มีนะคะในส่วนของอาจารย์สอนอ่ะไม่ทันจริงๆรอบนี้เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ที่สามแล้วกันนะคะแล้วก็รวมใบติวหลายๆใบใบติวที่ปล่อยกันออกมาณเวลานี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ